มา ดีนี่นะลูก โอ้ ติ๊กหินคอนก่อน เกือบลืมอีกแล้ว มัน 9.2% แล้วนะเนี่ย
เอ๊ะมันมี อูฐอะไรวะเนี่ย เอ๊ะมันมีอูฐยี่ห้อใหม่ด้วยเหรอวะทำไมมันแรงจังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาละครับ ตอนนี้ ไปฟาดเลย เล่นทีเผลอ แสงมา ตาม เอาติดม้าบินไอ้เฮ้ย41เมลกู
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมมีทูอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกม Black Desert อีกแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่าผมจะมา awake มา 30 ครั้งนะครับแต่ณตอนนั้นผมยังหาของไม่ครบนะครับซึ่งในวันนี้นะครับของก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและปีที่แล้วนะครับผมก็ได้ awake มาเช่นกันนะครับและม้าที่หวังนะครับผมนั่นก็คือม้าดีเน่นะครับแต่ว่าผลที่ออกมานะครับ โอ้ my god เลยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมจะมาแก้แค้นมันครับ มาดูกันสิครับว่าการอเวกม้า 30 ครั้งของผมเนี่ยนะครับมันจะได้ม้าดีเน่หรือเปล่านะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมไป ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าม้าตัวนี้นะครับผมอเวกมาแล้ว 7 ครั้งนะครับผมอัตราความสำเร็จนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 2.4% นะครับผม จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่านะครับไอ้7ครั้งเนี่ยผมจะไม่นับแล้วกันนะครับเพราะว่าของที่ผมเตรียมมาเนี่ยมันสามารถ awake ได้ 30 ครั้งนะครับซึ่งมันก็อาจจะ awake ติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับหรือว่าจะออกเป็นม้าตัวอื่นก็ได้นะครับผมดูจากการที่ผมใส่ของแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมหวังม้าดีเน่มากๆเลยนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าการ awake ม้า 30 ครั้งในครั้งนี้ผมจะได้ม้าดีเน่หรือไม่นะครับจะได้เป็นตัวอื่นหรือว่าจะไม่ติดเลยนะครับผมโอเคครับเราก็เกริ่นมานานแล้วนะครับผมเรามาดูรอบแรกกันเลยดีกว่าครับผมมา กดยืนยันไปแล้วนะครับผมรวบรวมเปอร์เซ็นต์นะครับแสงม้าออกมาอย่างสวยงามนะครับเป็นไงครับผลโอ้โหดำปิดผีเลยครับล้มเหลวนั่นเองนะครับครั้งแรกของเรานะฮะและเพื่อเป็นการนะครับไม่ให้วิดีโอของผมเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเร่งเวลานะครับคุณผู้ชมนะครับก็รับชมไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมมา เอาเลยครับณตอนนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับมาถึงนะครับในรอบที่นะครับ12 แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ fail นะครับอยู่ที่ 18 fail นะครับผมเปอร์เซ็นต์อัตราการติดนะครับอยู่ที่ 4.6% นะครับมาดูกันนะครับว่าในรอบนี้นะครับน้องจะตื่นเป็นม้าดีเน่หรือเปล่านะครับผมไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการยัดของไปที่เรียบร้อยนะครับผม เปอร์เซ็นต์รวมกันแล้วครับ ยังไงครับ ครั้งที่ 12 นะครับ 18 fail ว่าไงครับผม ดำปิดปีอีกแล้วครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ล้มเหลวอีกแล้วครับผม มาครับ ครั้งที่ 13 ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ 19 fail แล้วนะครับผม อัตราความสำเร็จปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 4.8 นะครับผม มา เราทำการใส่ของเข้าไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เริ่มฝึกฝนนะครับผมมายัด นี่ครับใส่ของม้าดูมก่อนนะครับผมมา โอเคตามด้วยของม้าดีเน่นะครับอีก 50 นะครับผม โอเคเมื่อพร้อมแล้วนะครับ กดใช้หินคอนนะครับผมมา พร้อมแล้วก็ไปกันครับครั้งที่ 13 นะครับ 19 fail นะครับ 4.8% นะครับ แสงมายังไงครับ ยังไงครับ ครั้งที่ 13 ครับผมเป็นไงครับ โอ้โห มาแล้วครับผมมาดีเน่ในที่สุดนะครับผม ผมก็สามารถแก้แค้นมันได้สักทีหนึ่งนะครับผม โอ้โห โอ้คุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยนะครับว่าเอ้าไฟดับโอ้ my god
A few moments later.
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ครับไฟมันดับพอดีเลยครับผมยังไม่ทันได้เอาม้าออกมาเชยชมเลยนะครับโอ้โห จังหวะมันได้จริงๆครับคุณผู้ชมฮะ เอาละครับณตอนนี้นะครับผมก็ได้ม้าดีเน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห13 ครั้งนะครับกับ19 fail นะครับ 4.8% นะครับผมโอ้โหผมแก้แค้นได้สำเร็จแล้วว่ะคุณผู้ชมฮะโอ้ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับผม <laughs> แต่ว่านะครับของที่ผมเตรียมมานะครับมัน30 ครั้งนะครับผมสามารถอเวกได้อีกประมาณนะครับ16 หรือ 17 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาหัวทองอีกตัวหนึ่งนะครับมาอเวกนะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้อีกตัวหรือเปล่านะครับผมโอ้โห ถ้ามันได้อีกตัวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมสุดมากๆนะครับผมโอเคครับไป เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับวิ่งไปเอาม้าหัวทองมาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมเราจะมาเริ่มครั้งที่14กันเลยดีกว่านะครับผมมา ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าม้าตัวนี้นะครับผมยังไม่เคย awake นะครับผมดู fail ได้นะครับก็คือ0 fail นะครับตอนนี้ 1.0% นะครับผมเราจะทำการยัดของไปก่อนนะครับ100เลยนะครับผมเพราะว่า ม้าตัวนี้ไม่เคย awake นะครับเราต้องยัดเปอร์เซ็นต์ให้มันเต็ม200เลยนะครับแบบเพียวๆเลยนะฮะโอเคตามด้วยของม้าบินครับอีก50ครับผมมาใส่เข้าไปฮะ ยังไงครับผมตามด้วยของม้าดูมนะครับหรือว่าของม้าไฟนะครับอีก50นะครับผม โอเคนะครับเมื่อครบ 200% นะครับติ๊กการใช้หินคอนไว้ก่อนนะครับมันจะ save ทรัพยากรเราให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผมโอเค พร้อมแล้วไปครับผมมา ครั้งที่14นะครับผมว่าไงฮะ0 fail ติดเลยไหม โอ้โหรู้ผลกันอยู่ครับโอ้โหดำปิดปีล้มเหลวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาเร่ง speed สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมมา ระหว่างที่ผมกำลังอเวกม้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าคร่าวๆนะครับว่าผมได้ของอเวกม้าเนี่ยมาจากไหนนะครับอย่างแรกนะครับถัง limestone tail นะครับผมก็ได้จากการปลูกผักนะครับผมแล้วก็หอยสังนะครับหอยสังโข่งสีฟ้าเนี่ยนะครับก็ได้จากการซื้อร้านไม้นะครับผม แล้วก็หอยสังนะครับแห่งสายลมนะครับอันนี้ตีมาเชาเพียวๆเลยนะครับตีตุ๊กตามาเชาแบบเพียวๆเลยนะครับผมส่วนของม้าดูมครับก็ทำ quest รายวันนะครับแล้วก็นะครับรวมไปถึงนะครับเก็บเงินซื้อด้วยนะครับผมมีขายอยู่ในตลาดนะครับทุกอย่างเลยนะครับผม โอเคนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับวิธีการหาของอเวกม้านะครับทั้ง3อย่างนะครับผมรวมไปถึงนะครับการทำนะครับม้ารุ่น8นะครับหรือว่าม้า T8 ป้ายทองนะครับว่ามันทำยังไงนะครับแล้วก็วิธีการอเวกม้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีนึงยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อรอรับชมไว้ได้เลยนะครับผมมา ครั้งที่ 17 แล้วนะครับผมว่าไงครับโอ้โหยังเฟลอยู่นะครับผมโอเคไปครับครั้งที่ 18 นะครับผมใช่ไหม18โอเค ยังไงครับยัดของเข้าไปก่อนครับอันดับแรกนะครับรวมให้ครบ 200% นะครับผมโอ้โหยังไงครับครบ 200% แล้วกดไปเลยครับยังไงครับแสงมาครับใส่โอ้ย <laughs> โอ้ติดโอ้ my god <laughs> ตัวที่2โอ้โห มาได้ไงเนี่ยโอ้ผม พูดไม่ออกเลยครับมันสุดจริงครับผมโอ้โหคลิปนี้สุดยอดไปเลยครับผมโอ้โห2ตัวครับจังหวะนี้นะครับกรี๊ดลั่นห้องเลยนะครับผมโอ้โห โอเคเดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ เอาว่ะคุณผู้ชมครับมันมาได้ยังไงครับผม2ตัวโอ้โห ผมรู้สึกสะใจมากเลยครับผมโอ้ที่ผมได้แก้แค้นนะครับ โอเคสบายใจเลยครับแต่ของผมนะครับก็ยังเหลืออยู่ดีนะครับน่าจะเอาเวกได้อีกสัก11หรือ12ครั้งนี่แหละนะครับผมโอเคแต่ว่านะครับผมไม่มีม้าหัวทองแล้วว่ะคงต้องหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จบกันในที่18ครั้งนะครับผมกับม้ามายาที่ได้มา2ตัวนะครับดีเน่2ตัวเลยนะฮะทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยนะครับผมถ้าถามว่านะครับจะทำ T10 ต่อไหมเนี่ยเดี๋ยวคงต้องพักเรื่องม้าไว้ก่อนนะครับผมขออนุญาตไปทำของใส่ตัวก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดวันไหนนะครับผมทำม้า T10 นะครับของม้าดีเน่นะฮะผมจะมาอัพคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนเลยนะครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมขออนุญาตนะครับเอาม้าดีเน่นะครับออกมาเชยชมสักตัวหนึ่งก่อนนะครับโดยเรียกออกมาจากคอกม้านะครับผมโอเคมาแล้วครับโอ้โหสวยงามมากนะครับมันขาวจ้วจริงๆเลยนะครับผมโอ้จังหวะนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรียกออกมาจากคอกม้าหน่อยนะครับผมมันจะชิดคอกม้ามากเกินไปนะครับชิดกำแพงมากเกินไปนะฮะออกมาชมใกล้ๆนะครับเป็นไงครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห มันสวยมากๆนะครับผมโอ้ยนี่กดปิดไอเนี่ยก่อนนะครับแล้วก็โอ้หมุนสักหน่อยนะฮะ โอ้โหจังหวะนี้ครับเป็นไงครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวขึ้นขี่ครับโอ้ครั้งแรกนะครับที่ผมได้ขี่ม้าดีเน่นะครับใน ID ผมนะครับในคลิปที่แล้วนะครับก็ยืม ID น้องมานะครับผมโอ้ยรู้สึกเป็นบุญตูดนะครับผมจังหวะนี้นะฮะโอเคนะครับผมเอาละครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหากคุณผู้ชมนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับเกม Black Desert นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับและก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่สามารถนะครับอเวกม้าได้ครบ30 ครั้งนะครับพอดีมันติดก่อนนะ <laughs> โอเคครับผมแพ้มาเยอะแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับ see you again next week นะครับผม Bye.